สวัสดีค่ะ พบกับติ๋มขายที่อีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะติ๋มพามาดูที่ดินสวยๆแปลงสวยๆค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ จะมีน้ำตกด้วยค่ะ นี่คือน้ำตกนะคะ ลงมาจากเขาใหญ่ค่ะ เป็นน้ำตกเขาบอกว่าเป็นโกกีโดกนะคะ แล้วก็ใกล้กับโรงเรียนเตรียมทหารนะคะ และที่นี่นะคะเป็นตำบลชะอมค่ะอำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรีค่ะ ใกล้กรุงเทพนิดเดียวนะคะ เราเดินทางมาเพียง1 ชั่วโมงครึ่งค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะจะมีไฟฟ้าด้วยนะคะ และ สิ่งสำคัญนะคะที่นี่นะคะเหมาะมากๆในการทำแคมปิ้งนะคะ เป็นจุดเช็คอินนะคะ เราจะมองเห็นภูเขานะคะ สวยงามมากๆนะคะ เดินทางเพียง1 ชั่วโมงครึ่งก็ถึงแล้วนะคะ เหมาะมากๆนะคะสำหรับเจ้าของนะคะที่ต้องการทำแคมปิ้งทำจุดเช็คอินทำรีสอร์ทนะคะ หรือจะทำบ้านพักตากอากาศโดยส่วนตัวก็ได้นะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะมีทั้งหมด 6 ไร่นะคะ ซึ่งจะมีเอกสารสิทธิ์คือเป็นใบภบท5นะคะ ย้ำว่าเป็นใบภบท5นะคะ ที่ดินแปลงนี้ขายไร่ละ 1,500,000 บาทนะคะ มีทั้งหมด 6 แปลงค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ถ้าหากสนใจนะคะ อยากจะให้เข้ามาดูที่ดินนะคะ เพราะว่าที่นี่นะคะมีแต่ แคมปิ้งนะคะ มีไม่ต้องกลัวนะคะ เรื่องเกี่ยวกับการเวียนคืนนะคะ ถ้าหากสนใจที่ดินแปลงนี้เรามาคุยกันค่ะว่าเรามีวิธีการยังไงนะคะ เพราะที่ดินแปลงนี้เรารอบมาเลยนะคะ จะมีการทำรีสอร์ทมากมายเลยนะคะ ดูที่ดินแปลงนี้ก่อน แล้วก็ถ้าหากสนใจยังไง เราก็คุยกันหลังไมค์นะคะ ว่าวิธีการยังไงบ้างนะคะ สนใจอย่าลืมทักติดมานะคะ 0841320179 แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ